สวัสดีครับวันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2565 นะครับ เราจะมาดูแนวโน้มของนักลงทุนต่างประเทศ แล้วก็เก็งกำไรกันนะครับว่าเราจะเก็งกำไรกับตัวไหนตามนักลงทุนต่างประเทศไปนะครับ ดูทิศทางของ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
สไตล์ของหุ้นแล้วก็ราคาตอนนี้เซ็ตนะครับยังคงลบอยู่นะครับ ตอนนี้เซ็ตลบอยู่นะฮะในช่วงเช้านะครับ ก่อนปิดตลาดนะครับ ก็ลบอยู่ 9 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,608 บาทได้ 8 จุดนะครับ ถ้าดูของใน week ฐานมาก็เซ็ตก็ยังคงบวก 13 บวกอยู่ 50 นะครับ 3 เดือนนี้ลบนิดหน่อยนะครับ เพราะนั้นเซ็ตก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แม้ว่าวันนี้จะลงไป 10 จุดนะครับ ทุกคนก็ ประเด็นก็คือเราก็ต้องกลัวตามภูมิภาค กลัวตามตลาดโลกไปนะครับ เมื่อเขาแดงเราก็ต้องแดงนะครับ ก็ดูจังหวะให้ดีๆนะครับ ทุกคนครับเราอาศัยจังหวะกันนะครับ แต่ว่าในการเก็งกำไรนั้นเราก็ต้องดูล่วงหน้ากันไปนะครับ โดยที่เข้ามาดูที่ volume นะครับ คือถ้าดูที่ตัว value นี่มันจะเป็นรายวันนะครับ เป็นวันๆนะครับ จังหวะเขาก็จะขึ้นรายวัน แต่ประเด็นถ้าเกิดเราดูเป็น volume เนี่ยเราก็จะเก็งระยะไกลกันหน่อยนะครับก็ยังคงดูตามทิศทางก็ยังคงเป็น True นะครับ เข้าที่นักทุนต่างประเทศเข้า volume True นี่เยอะนะครับ 62 ล้านนะครับ 62.77 นะครับ ถือว่าเข้าไปเยอะทีเดียวนะครับ อย่างมโหฬารทีเดียว อย่างที่ไม่เคยเข้ามาก่อน แสดงว่า True นี้นะครับในอนาคตอันใกล้อาจจะมีการพุ่งขึ้นไป เพราะว่าเราต้องสังเกต volume การเข้าของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูว่า True นั้น จะต้องมีข่าวดีอะไรแน่ๆ ก็จะต้องมี แรงเหวี่ยงขึ้นไปอย่างสูง แล้วก็มีทิศทางที่จะไปไกลๆ หมายความว่ามีโอกาสราคาขึ้นไปไกลนะครับ เราก็จับโดยการใส่ linear regression เข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ True ก็ถือว่าอยู่ด้านบนสุดนะครับ อยู่ด้านบนสุด ถ้าเกิดว่าก็คือจุดที่ขายนะครับ ก็คือจุดขายด้านบนก็คือมาถึงจุดขายนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดไม่ขายราคาก็จะค่อยๆ sideway ลงมาตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือราคาของนักทุนต่างประเทศเข้า volume เข้ามากมายนี่ก็ แสดงว่าต้องขาดทุนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาขาดทุน เพราะฉะนั้นราคา จังหวะถัดไปก็คือเขาจะต้องค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ต้องไปดู time frame week นะครับว่าเขาจะดีดกลับขึ้นไปยังไงนะครับโอเคนะครับ ลงมาถึงจุดล่างสุดพอดีนะครับ ถ้าเราไปดูก็คือเขาจะลงมาจุดล่างสุดตรงนี้พอดี ก่อนที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับ ที่ราคา 6 บาทกว่าๆนะครับ ในอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ เพราะนั้นตอนนี้ราคา TRUE ก็ยังต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ down ลงมา ลงมา อีกระยะหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ TRUE น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แต่ประเด็นก็คือนักลงทุนต่างประเทศนั้น เริ่มให้ความสำคัญเริ่มทยอยเข้ามานะครับ มี volume เข้ามาตอนนี้ก็ 62 ล้านนะครับ volume นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ราคาของการบดอาจจะเป็นการ สร้าง story ที่ดีนะครับทำให้ราคา TRUE นั้นก็แต่ว่าแม้ว่า นักลงทุนต่างประเทศเข้า แต่ว่าราคาก็ยังคงต้องย่อตัวลงมา เพราะว่าเป็นนักทุนภายในย่อมไปมีสิทธิ์ควบคุมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ volume ของนักทุนต่างประเทศนะครับ จะควบคุมกันยังไงก็ต้องมันจะเป็น interlock ซึ่งกันและกันนะครับ พูดให้เข้าใจลำบากนะครับ ก็ประเด็นก็คือว่ายังไงจะมีการย่อตัวเมื่อมีการเข้าเก็งกำไรนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเข้าเก็งกำไรเยอะนะครับ ราคามันจะย่อตัวลงมานะครับ เมื่อมันราคาย่อตัวลงมาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะเกาะค่อยๆ เด้งดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะขึ้นไปนะครับ จนถึงจังหวะสูงสุดที่ใน direction ด้านบนสุด ในอีก 5 เดือนข้างหน้านะครับ ราคาก็จะไปที่ 6-7 บาทนะครับไม่แน่ราคาก็อาจจะพุ่งทะลุขึ้นไปที่ เลยเหนือนะครับ ที่เราคาดการเอาไว้ก็น่าจะไปที่ 7 ไปที่ 8 บาทนะครับสำหรับตัว TRUE นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ถ้าเกิดท่านต้องการเก็งกำไรท่านก็หาจังหวะเข้านะครับ ท่านต้องคิดมากๆนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดท่านจะใช้ทุนอะไรพวกนี้เข้านะครับ ต้องเข้าที่จังหวะที่เท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้เขาลงมาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแค่เขาค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องดู time frame day ประกอบกับ time frame week นะครับในการตัดสินใจนะครับ ถ้าเขายังคงสามารถ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ sideway ขึ้นต่อไปได้อีก นี่ก็เป็นประเด็นว่าเขาจะ turnaround กลับขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเขายังคงไม่สามารถที่จะ sideway ไปด้านข้าง sideway up เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ถ้าเกิดเขา sideway down ลงมานี้ท่านก็ต้องรอรับที่จุดต่ำสุดของเขาก็คือแถวๆบริเวณ 4.12 4.21 นะครับครับบริเวณนี้นะครับรอเข้าอีกรอบหนึ่งพอเข้ารอบนี้เสร็จปุ๊บทีนี้ราคาก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไป หรืออาจจะต้องรอดูว่าเขาจะมีการดีดตรงราคาเส้น200วันหรือเปล่านะครับ เราก็ใส่ indicator ที่เรียกว่าเส้น200วันเข้าไปนะครับ ก็เพื่อจะดูว่าจังหวะเขาจะมีการดีดตัวหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะบ่งบอกได้นะครับเห็นไหมครับ ก็คืออย่างน้อยนี่ตัวนี้ก็การันตีว่าราคาจะไม่ต่ำลงมากว่าเส้น200วันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาใช้ย่อลงมาเขาก็จะมาชนตรงนี้แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปทางนี้นะครับนี่เราก็อ่านเกมประมาณนี้ได้นะครับสำหรับขาขึ้นขาลง แต่ประเด็นคือนักทุนต่างประเทศ เข้าในจุดที่สูงนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อนักทุนต่างประเทศเข้าในจุดที่สูงนี้ ย่อมราคาจะตกลงมาไม่ได้ มันต้องมีการ sideway ทางด้านนี้นะครับ ก็ตามทิศทางของเซตด้วยนะครับ ตอนนี้เซตย่อตัวราคาก็เลยย่อตัวลงมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดิมทีนั้นถ้าเกิดเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียว มันก็ต้องเปิดกระโดดเป็นสีเขียวต่อไป แต่อันนี้คือเปิดกระโดดย่อตัวลงมาเป็นสีเขียวนะครับ ก็หมายความว่าราคาก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตามสไตล์ของราคาหุ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามาทำความ เข้าใจสไตล์ของราคาก่อนนะครับ ก็คือว่าเมื่อราคานะครับสัมพันธ์กับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression บนสุดและก็ล่างสุดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาต่ำสุด มันก็จะสวิงขึ้นไปแล้วสูงสุด สูงสุดเสร็จมันก็จะสวิงลงมาต่ำสุด มันก็จะรักษาจังหวะของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบ linear regression บนล่างนี้นะครับดังนั้นตอนนี้ก็คือจังหวะเขาก็ดีขึ้นไปที่สูงสุด เขาก็มีโอกาสที่จะลงมาต่ำสุดได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกเว้นว่าเขาจะ sideway ด้านข้างนะครับ ถ้า sideway ด้านข้างก็บ่งบอกว่าสัญญาณของเขา turnaround กลับขึ้นมาราคาก็จะไปที่ 5 บาท 6 บาทต่อไปนะครับสำหรับ TRUE เราก็แนะนำให้ท่านได้ประมาณนี้นะครับ TRUE ก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณาว่าจะลงทุนหรือเปล่า เราก็ไม่ได้ ส่งเสริมหรือยุยงหรือ กีดกันไม่ให้ลงทุนกับ TRUE นะครับ เราก็มาอธิบายถึงเข้าใจว่าเขามีทิศทางไปจะไปขาขึ้นจะขึ้นยังไงจะลงจะลงยังไงนะครับ ให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ท่านก็เป็นเหมือน กับเป็นผู้ลงทุนเป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้านายใหญ่ในการตัดสินใจว่าจะทำยังไงนะครับ ในทิศทางที่ท่านเห็นนะครับ เราก็เพียงนำมาเสนอท่าน ผู้บริหารให้ตัดสินใจว่าท่านจะลงทุนหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนทุกท่านเองนะครับ ใช้วิริยานใช้สติเยอะนะครับในการตัดสินใจนะครับ ถัดมานะครับ TTB นะครับก็ยังคงเข้า TTB นะครับราคาก็ยังเส้นต่ำกว่าเส้น200วันนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้าง แต่วันนี้คือเซตย่อตัวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเซตย่อตัวนะครับราคาจะต้องเป็นสีแดง หมายความว่าเขาก็จะต้องมีการ ขายเพื่อลดพอร์ตขายเพื่อลดความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือเป็นสถาบันหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เซตย่อตัวนั้นก็เพราะว่า มีการขายออกไปนะครับขายเพื่อลดความเสี่ยง ลดสิ่งที่ต้องสูญเสียนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาลดพอร์ตนะครับราคาต่างๆก็เลยลงตามแค่นั้นเองนะครับก็ให้มองเป็นการขึ้นลงง่ายๆนะครับเสร็จแล้วถ้าเขาลงมาเป็นแบบนี้คือเขาลงมาแล้วเขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะเขียวแล้วก็ มีราคามากกว่าเดิมนะครับอันนี้เราก็ดูง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็อาจจะมีการค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ก็จะไปทำกำไรสูงสุดให้ที่ 1.22 นะครับตอนนี้ราคาลง เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 1.19 นะครับก็คือราคารับอยู่ที่ 1.19 แล้วก็ราคาแรงต้านก็อยู่ที่ 1.22 นะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว TTB นะครับส่วนราคาเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับเราก็ไปดูที่ time frame week นะครับ time frame week ก็จะบอกว่าราคามันก็ค่อยๆ ค่อยๆจะกำลังจะดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จะไปชนเส้น2ละวันตรงนี้ก่อนที่จะดีดลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาในอีก 5-6 เดือนข้างหน้าราคาก็จะไปที่ 1.7 นะครับสำหรับตัว TTB เราก็ยังคงยืนยันเช่นนั้นนะครับ ถ้าเซ็ตตรงนี้ 1,600 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องประมาณสัก 1,800 1,900 นะครับสำหรับราคาเซ็ตที่จะไปที่อีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ ราคาก็จะตามกันไปที่ประมาณนั้นนะครับ ก็เราก็ดูแล้วก็คาดการณ์ข้างหน้าไปแบบนี้นะครับ ในสไตล์แบบนี้นะครับ แล้วก็ ท่านจะลงทุนยังไงก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ ว่าท่านจะ ลงทุนวันนี้แล้วก็ทิ้งเงินเอาไว้สักอีก 5-6 เดือนข้างหน้าก็จะไปเก็บปันผลที่ราคาไปที่ 1.7 แล้วแต่ท่านก็พิจารณาดูนะครับ ก็ขอให้พิจารณามากๆนะครับว่าทุนของท่านเองนะครับ ต้องใช้เงินให้เกิดประโยชน์ให้เงินทำงานให้กับท่านเองนะครับ ถ้าท่านใส่ไว้วันนี้ท่านก็อาจจะรอเก็บ เราก็แต่ประเด็นก็คือเซ็ตมันต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไป ก็ให้พิจารณาเยอะๆนะครับ ถัดมานะครับตัว IRPC นะครับ IRPC ก็เป็นจังหวะ ให้ขายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจังหวะสูงสุดของเขาก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้จังหวะสูงสุดถึงจังหวะต่ำสุด จังหวะต่ำสุดนะครับ ตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ลงมาต่ำสุดนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดตรงนี้เสร็จประเด็นของ IRPC ก็คือว่าถ้าเกิดเขายังคง sideway ทางด้านนี้ไปนะครับ เราก็ต้องไปดู time frame week ว่าเขา support กัน หรือว่าเขาต่อเนื่องกันแค่ไหนนะครับก็ดูนะครับก็จะเห็นว่าเขาจังหวะ support แล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับ ก็ราคาก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปทางบนนี้เนี่ยแต่เขาจะไม่ไปเป็นเส้นตรงนะครับ ก็จะมีการย่อมีการขึ้น มีการลงกันย่อการขึ้นการลง จนกระทั่งราคาไปที่ 5 บาทกว่าๆนะครับในอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับนั่น แบบนี้ก็แสดงว่าตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ 3.41 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะรักษาแนวโน้มมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ มันจะค่อยๆมีขึ้นมีลงขึ้นไปแบบนี้จนกระทั่งถึงราคาที่เป็นเป้าหมายนะครับ เพราะนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถตรงขึ้นไปได้มันก็จะมีการงอลงมาด้านล่างก่อนนะครับ ตามเส้น2ละวันนะครับ คือเขาต้องไปชนเส้น2ละวัน แล้วก็ ลงดีดลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดท่านสามารถทนถือได้ยาวนานนะครับ ถ้าท่านทนถือได้ยาวนาน ท่านก็ถ้าเกิดท่านเข้าวันนี้นะครับ ราคาที่ 3.41 แล้วท่าน ปิดแล้วก็ไปขายในอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ ราคาก็จะไปที่ 5 บาทกว่าๆนะครับสำหรับ IRPC นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แนวโน้มก็จะไปที่ 5 บาทนะครับ ถ้าเราดูนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นจุดพิสูจน์หรือจุดทดสอบนะครับว่าถ้าท่านทนแข็งแกร่งแล้วก็กัดฟันทนถือให้ได้นะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ประเด็นคือว่ามันเป็นแนวโน้มด้านบนสุดมันก็จะ sideway ลงด้านล่างก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไป เพราะว่าอาจจะ อาจจะดีดขึ้นไปชนเส้น200วันแล้วก็ดีดลงมาแล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไป มันจะมีหลายหลายท่าทางนะมีทิศทางการขึ้นการลง เป็นแต่เราก็รู้แล้วว่าจังหวะใน 5-6 เดือนข้างหน้าราคาจะไปที่ 5 บาทนะครับก็คือว่าก็แค่ทนถือให้ได้หรือรอจังหวะที่มันดีด rebound ลงมานะครับไอ้มัน sideway down ลงมานะครับเราก็ค่อยเข้ารับในจุดที่มันลงมาต่ำสุดก็ได้นะครับจังหวะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นจังหวะของ IRPC นะครับถัดมานะครับ UPA ตอนนี้ก็เป็นจังหวะสำคัญเลยนะครับว่า UPA นั้นนะครับจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับจะเป็นการดีดกลับมาหรือ rebound กลับมาตามราคาของตัวคริปโตนะครับหลังจากราคาคริปโตก็วันนี้ก็มีการย่อตัวลงไปเยอะนะครับแต่ตัว UPA ก็ยังคงรักษามาตรฐานของเส้นเทรดไว้ที่ 0.28 นะครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าราคาเขาเริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของไส้เทียนจะเป็น doji ประมาณนี้ก็จะมีราคาโดดกลับขึ้นไปในวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับก็ราคาก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมาชนด้านบนของ linear regression นะครับเมื่อชนเสร็จปุ๊บราคาถ้าเกิดว่าราคายังคงเกาะกลุ่มหรือ sideway ก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปประมาณนี้นะครับ เราก็ไปดูที่ time frame week ช่วยนะครับดูที่ time frame week ก็จะเห็นว่าราคามันก็ต้องแน่นอนมันก็จะต้องค่อยอาจชนเส้น200วันแล้วทะลุเส้น200วันมาให้ได้นะครับถ้าสามารถผ่านพ้นเส้น200วันมาได้นะครับราคามันก็จะยิ่ง sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะกลับไปที่ ราคาก็จะไปที่จุดสูงสุดแต่มันจะไม่เดินทางเป็นเส้นตรงนี้นะครับมันก็จะมีขึ้นมีลงอาจจะมีขึ้นมีลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะลงแรงหน่อยขึ้นเยอะหน่อยขึ้นแรงลงแรงหน่อยแล้วแต่จังหวะที่ เส้น time frame day ด้วยนะครับว่าเขาจะไปชนเส้น200วันที่จังหวะไหนนะครับเขาก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือทุกครั้งที่ชนเส้น200วันมันต้องมีการย่อตัวนะครับหรือถ้าเกิดมันสามารถมีแรงมี volume ที่ทะลุขึ้นไปเลยก็จะขึ้นไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็แต่จุดประสงค์ของเราก็คือเป้าหมายจริงก็คือต้นทุนเราอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ 0.28 เสร็จแล้วถ้าเราจะรอเก็งกำไรเราต้องกัดฟันทนถือแล้วก็รอรวยให้ได้นะครับ รอรวยให้ได้จนกว่าราคาจะไปที่ 0.7 0.70 นะครับแล้วก็ ตอนนี้ราคาเซ็ตอยู่ที่ 1,600 นะครับเพราะนั้นตรง 0.70 มันก็น่าอยู่ที่ประมาณ 1,800 1,900 นะครับ 1,800 1,900 หรือใกล้ๆ 2,000 ขึ้นไปนะครับราคาเซ็ตก็จะค่อย sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทิศตามทิศทางของราคาของตัว UPA นะครับตามราคาของ UPA ก็ต้องตามราคาของคริปโตกับ Ethereum ด้วยนะครับถ้าเกิดขุดออกมาปุ๊บราคามันต้องสอดคล้องกันแล้วก็มี story ไปด้วยกันอย่างสวยงามนะครับอันนี้เราก็ต้องลองพิจารณาดูประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็จะให้เห็นว่าจังหวะจริงๆแล้วทุกเหรียญ ทุกสไตล์ของตัวราคา ของค่าหุ้นนะครับ ทั้งหมดก็จะค่อยๆ sideway กลับไปที่ 5-6 เดือนนะครับ เราต้องไปรอทิศทางของเซ็ตอยู่ที่ เซ็ตก็จะค่อยๆวิ่งกลับไปที่ประมาณ 1,700 1,800 1,900 หรือ 2,000 นะครับในอีก 5-6 เดือนข้างหน้านะครับ เราก็ต้องรอแล้วก็ลุ้นเซ็ตไปด้วยขนาดนั้นนะครับ ทุกคนครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะเข้าใจนะครับ แล้วก็จ้องทำกำไรกับมันนะครับ วันนี้ก็ ตัว UPA นี่ก็เป็นหุ้นขนาดเล็ก ก็ถือว่านักทุนต่างประเทศให้ความสนใจนะครับ มี volume เข้าที่ 12.8 ล้าน volume นะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ท่านก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ลองพิจารณาแล้วก็ลองดูสไตล์ของมัน แล้วก็ดู ว่าการขึ้นของมันนี่มันค่อยๆขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆตอบแทนให้เป็นกำไรให้กับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านนักทุนก็ต้องพิจารณาอย่างเยอะๆนะครับ ว่าถ้าลงทุนเพื่อกำไรท่านต้องทนถือยาวๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ท่านหาจังหวะเข้าเสร็จแล้วก็แป๊บเดียวก็ออกอย่างนี้มันก็จะสูญเสีย ค่าตงค่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ มันจริงๆเราก็ต้อง มองการไกลกันนะครับ แต่ประเด็นคือเราไม่ให้ถือเป็น VI คือไม่อยากให้ถือยาวขนาดนั้นนะครับ เป็น VI นี่ก็ต้องถือเป็นปี 2 ปีหรือ 10 ปีนะครับ ถือแบบสไตล์ของเราก็เริ่มเป็นหุ้นเป็นช่วงจังหวะก็น่าจะ 5-6 เดือนก็น่าจะพอนะครับ จังหวะนี้ครับ คือถึงจังหวะสูงสุดก็แนะนำว่าถ้าทำกำไรได้ท่านก็ควรขายแล้วเอาเงินไปลงทางอื่น หรือไปลงทางทองเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ให้เกิดดอกเบี้ยขึ้นมา เราก็จะได้กำไรกันนะครับ เพราะว่า จริงๆ มันต้องมีทุนลงหลายๆกระเป๋าลงหลายตะกร้านะครับ ก็อยากให้ท่านนักลงทุนพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เพื่อท่านนักลงทุน ให้เห็นแนวทางในการทำกำไรนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ เราก็มีความปรารถนาให้ทุกท่านได้กำไร ได้เป็นล้านบาทเลยนะครับ อยากให้ทุกคนทำได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับตอนนี้สมาชิกก็เริ่มทยอยเยอะๆขึ้นมา บ้างแล้วนะครับ ก็กราบขอบคุณในที่ท่านทุกคนกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาในช่อง channel นี้นะครับ บางท่านก็อาจจะจ่ายเยอะหน่อยอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ จะเห็นว่าบางทีก็บอกว่าทำไมจ่ายมาตั้งเยอะขนาดนี้แล้วยัง มันก็มีสิทธิเท่าเทียมกับคนที่จ่ายน้อยนะครับ เราก็อย่าไปมองตรงนั้นนะครับ เรามองเห็นว่าท่านเป็นความสำคัญนะครับ ก็กราบขอบคุณที่ท่านกรุณาบริจาคเข้ามาเยอะกับ channel นี้ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ก็ท่านจะฝากมามากฝากน้อยยังไง ท่านก็มีความสำคัญ ไม่มากไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ แล้วยังไงมาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.